ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มทหนึ่งเซ็นคำสั่งเอกพจน์ พ้นนายกคลองหลวง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานจากกระทรวงมหาดไทยแจ้งว่านายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนามคำสั่งให้เอกพจน์ปานแย้มหรือเอกพจน์วงนาคพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวง วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีมติชี้มูลความผิดฐานทุจริตจัดซื้อถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชน ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปรากฏข้อเท็จจริงตามความเห็นและหลักฐานของผู้ว่าจังหวัดปทุมธานีว่า ปปช.ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องที่มีการกล่าวหานายเอกพจน์ปานแย้มนายกเทศมนตรีคลองหลวง กับพวกเพื่อดำเนินการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วมีความเห็นว่านายเอกพจน์ปานแย้มนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงปรากฏตามความเห็นและหลักฐานของผู้ว่าจังหวัดปทุมธานีรายงานมาว่านายเอกพจน์ปานแย้มนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงนั้นได้อนุมัติจัดซื้อถุงยางชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ของการติดเชื้อโรคไวรัสโควิดโคโรนา สองพันสิบเก้า เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประกาศรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนายเอกพจน์ปานแย้มได้ยื่นญัตติต่อสภาเทศบาลเมืองคลองหลวงขออนุมัติ จ่ายขาดเงินสะสมจำนวน สิบเอ็ด ล้านบาท เพื่อจัดซื้อถุงยังชีพจำนวน สองหมื่น ชุด ชุดละ ห้าร้อยห้าสิบ การที่นายเอกพจน์นั้นขออนุมัติเงินซื้อถุงยางชีพ สองหมื่น ชุดก่อน มีการสำรวจและก็รับลงทะเบียน โดยมีการตกลงจำนวนถุงยางชีพที่ซื้อไว้ล่วงหน้าระหว่างนายเอกพจน์ปานแย้มกับเจ้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ก่อนมีการจัดซื้อตามขั้นตอนของกฎหมายกระทั่งภายหลังบริษัทเอกชนได้ส่งมอบพัสดุถุงยางชีพต่อเทศบาลเมืองคลองหลวงแล้วนายเอกพจน์ปานแย้มก็ไม่สามารถแจกจ่ายถุงยางชีพให้แก่ประชาชนตามวัตถุประสงค์ของการจัดซื้อได้เนื่องจากมีการซื้อเกินกว่าจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนขอรับถุงยางชีพอันเป็นการบริหารราชการที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการได้รับความช่วยเหลือทางด้านดำรงชีพที่แท้จริงสำหรับเอกพจน์ปานแย้มเป็นอดีตนักร้องดังในวงการเพลงลูกทุ่งในชื่อว่าเอกพจน์วงนาคเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางปปช.และบก.ปปป.นั้นบุกจับกุมตัวกรณีความทุจริตเรียกรับเงินสินบนแลกใบอนุญาตถมดินก่อนจะส่งสำนวนให้ปปช.พิจารณาและมีมติชี้มูลความผิดในเวลาต่อมา หลุดตำแหน่งนายกคลองหลวงแล้วเอกพจน์ปานแย้มขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ